อุ้ย
ปาดคืองามแท้เนาะ
ครับครับ
โอ
อุ้
้
ย
ยเบิ่งตูมเห็ดไข่ไหม โอ้ย บ่น่าเชื่อเนาะ
ครับผม
โอ้ยพี่น้องมาพอเห็ดไข่จ้าโอ้ยงามคักเลย
งามงามงาม
ปาดหนานี่มีเห็ดไข่ ปานนี้เนาะ
ครับผม
โอ้ยดอกงามคัก โอ้
ใหญ่ดิเนี่ย
ยกำลัง
ดอกใหญ่ดิเนี่ย
งางะเนาะโอ้ยปิ่งปนหอมๆเลยจ้ะ
ครับผม
เห็ดบ่ถือฝนอุ้ยหอมแห้งจ้ะพี่น้อง
ครับผม
อุ้ยงามคักเลยปาดคืองามคักแท้ งามคู อืม อืม ปาดพี่น้องงามแห้ง
งามเลยเนาะเห็ดของไข่
โอ้ยงามคูเลยจ้ะ ปาดตุ่มงาม งามคักจ้ะพี่น้องดอกนี่ อืม เบิ่งตุ่มกำลังงางะเนาะ
ครับผม
โอ้ยงามคักพี่น้อง ตุ่มๆเนาะจ้ะ กำลังออกเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ย มื้อนี้เห็ดไข่งามเนาะ
ครับแม่นครับผมจุ่มๆ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ก็มาพอกับน้องจ๋ากับบ่าวยุทธอีกคือเก่าจ้ะ
ครับ
มาลุ้นมาชมเป็นกำลังใจให้น้องจ๋ากับบ่าวยุทธนำเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
สีหมานคือเพิ่นบ่เนาะไปไปลุ้นไปชมกันเลยจ้า
ครับ เฮ็ดยัง โอ้ ประเดิมครับประเดิม
เห็ดไข่ คือแห้ง
อืม
แต่ว่าบางหนึ่งได้เห็ดผึ่งมาแล้วเนาะจ้ะดอกหนึ่งได้เห็ดไข่
ครับผม
เอาพอเห็ดยังเอาก่อนเนาะจ้ะนี่
ครับผม
วังหนึ่งก็ได้เห็ดนี่เนาะดอกบักใหญ่หนึ่ง ดอกหน่อยเพิ่น สองดอกแกงหวานหวานเห็ดผึ่งเขาหน่อยเนาะจ้ะ
ครับ
เห็ดไข่เขียวเนาะจ้ะจุ่มหนึ่งโอ้ยงามๆเลยจ้า เนาะเห็นเห็ดไข่เอาเห็ดไข่ก่อนเนาะ พี่น้อง
ครับผม
เป็นไข่เขียว หมด ดอกบานเนาะโอ้ย
ขาแข็ง
โอ้ยพี่น้องมาพอเห็ดไข่จ้าโอ้ยงามคักเลย
งามงามงาม
ป๊าดหนานี่มีเห็ดไข่ ปานนี้เนาะ
ครับผม
โอ้ยดอกงามคัก โอ้
ใหญ่ดิเนี่ย
ยกำลัง
ดอกใหญ่ดิเนี่ย
งางะเนาะโอ้ยปิ่งปนหอมๆเลยจ้ะ
ครับผม
เห็ดบ่ถือฝนอุ้ยหอมแห้งจ้ะพี่น้อง
ครับผม
อุ้ยงามคักเลย อืมเห็ดผึ่ง อืม
ครับผม
โอ้ยงามค่ะพี่น้อง ตุ่มๆเนาะจ้ะ งามเนาะ
งามงาม
บ่ถือฝนนะ ป๊าดคืองามคักแท้ งามคู อืม อืม ป๊าดพี่น้องงามแฮง
ยามนี้เนาะเห็ดของไข่
โอ้ยงามคูเลยจ้ะ
อุ้ย
อืมป๊าดคืองามแท้เนาะ
ครับครับ
โอ
อุ้
้
ย
ยเบิ่งตูมเห็ดไข่ไหม โอ้ย บ่น่าเชื่อเนาะ
ครับผม
งาม อืมเห็ดเผิ่งตองก็มีเนาะจ้ะพี่น้อง อืมดอกใหญ่หนึ่ง งามๆเลย โอ้ยขาไหม คุณดอกนั่น กำลังออกเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ย มื้อนี้เห็ดไข่งามเนาะ
ครับแม่นครับผม จุ่มๆ
ว่าสิบ่ทายเนาะว่าหันว่าแม่นมีหน่อยดอก พุ่นอีก หน่อยๆกำลังออก อืม อืมนี่แต่ตุ่มงามๆเลยเนาะเห็ดไข่นี่
ครับผม
อืม เพ้อเวออยู่ โอ้ยย่างกายไปตั้งหลายคน ปาดตุ่มงาม งามคักจากพี่น้องดอกนี่ อืม เบิ่งตุ่มกำลังงางะเนาะ
ครับผม
บักใหญ่หนึ่ง ผลดอกนึงอยู่ข้างบน คันว่าแม่หานคือสิหาลูกมันบ่เห็น เห็ด ทำมือ อุ้ยงามคู ตาดอกยังบกเถาเด้อนี่
ปึงบ้านเอง
อืม เฮ้ยปิ่งปน
ไปครับพี่น้อง
ตุ่ม ตุ่มไข่ นี่จ้าพี่น้องมาพอเห็ดไข่จ้าสองดอก นี่อุ้ยงามคักเลยจ้ะ ทางในอีกดอกหนึ่ง คนทายอยู่ทางผุนเนาะจ้ะ โอ้ย โอ้ยงามจนมาพี่น้อง แดงน้ำมันเนาะจ้ะ สองดอก
เจ้าไปเห็นยายเนียงนอนตายเลย มันพูดกระตาตัวเพื่อนสวยงามเถอะ เนาะมีหลายสีด้วยงาม หาหา เออหาที่พาไปอยู่นั่นอุ้ย ปูน